That's a cool face. Want a date? Uh.
สวัสดีครับ ผม Yunglo Channel ครับ วันนี้เราจะมาเปิดการ์ด Engine ใหม่กันนะครับ วันนี้มีน้องเบสนะครับ มาร่วมรายการด้วย น้องเบสครับ
สวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ น้องอาร์มก็ติดภารกิจ
โอ้โหรู้สึกว่าอี พี นี้จะเป็น อี พี ที่มีสาระที่สุดตั้งแต่ <laughs> ทำรายการมา
อ๋อ มีสาระใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ส่วนน้องอาร์มนี่ก็ยังนี่ครับ ต้องตื่นเช้าอยู่ดีครับ ต้องไปไม่รู้ส่งส่งสาวนะฮะ
ติดภารกิจติดภารกิจ
ของคุณเบสนี่ไม่เปิดนะครับ ผมก็เลยชิงเปิดก่อน เรามาดู
เปิดครับเปิดไปแล้วครับ
ฮะ เปิดแล้ว
เปิดไปแล้วผมเปิดไปแล้ว
อ๋อ
ใช่เฮียไปเรียบร้อยแล้วฮะ
<laughs> เราเกิดเปิดการ์ดนี่เลย สิบเอ็ด สิบเอ็ดนี่มันคืออะไรอะ
อันนี้เป็น top สิบพี่ top สิบ
top สิบใช่ไหม
top สิบรวมปีกดไป
อ่า
อ่า
เฮ้ยศูนย์หกว่ะ
เพื่อให้เป็นการเสียนาฬิกาโคตรกากพี่
เวลา ไอ้บ้า
ดีสุดเอโต้สองล้านไปลุยต่อ
กูกดเอฟเฟกต์ยังไม่ทันเลย แม่งอยู่ไกลขึ้น
top สาม
top สามนี่มันเก่งสุดแล้วใช่ไหม
อันนี้มันต้อง ส่วนสิบเอ็ดสิบเอ็ด
โอ้โห ศูนย์เจ็ดว่ะ
กลางกลาง
กลากด้วย โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย
นี่ top หนึ่ง top หนึ่งนี่ต้องปีปัจจุบันกับสิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบเอ็ดนะ อ่า ปึ๊บ โอ้ยสิบไอ้ห่าเอ้ย
อันนี้ผมได้สิบเอ็ดมาโอ้โห เอาไปละล้านหนึ่งดอกบาร์ตอนนี้ไม่น่าถึงล้านแล้วเหลือหกแสนมั้งเนี่ย
โอ้ โห เอ้ยการไหนอีกวะที่เขาได้กันดีๆอ่ะ X อง X I อะไรเงี้ย
อ่า อย่าเพิ่งอีกไอไว้ปิดไว้ปิดนั่นแหละห้าสิบดีกว่าห้าสิบสิบสี่พี่ข้างล่างอ่ะบวกสองถึงบวกห้า
ไหนวะ เนี่ยนะ
ใช่ครับพี่
อ่า จัดมาครับ
เผื่อป๊อกบาร์บวกห้ามาขายยกไอดี
ไอ้ขายยกไปดี มา จัดมาครับ
เกิดวิวดาว
โอ้โห กระเซ่เออ
ตอนนี้ก็ตัวที่สี่พันของเซิร์ฟอะพี่เชื่อผมไหม
เออ คนได้บ่อยใช่ไหม
มันได้กันเยอะจัด
จัดไป โอ้เลวาน
เฮ้ยได้อยู่สามล้าน
ได้อยู่นี่
ได้อยู่ได้อยู่
มันแจกฟรีเนาะ เอาอะไรมาก ครับ นี่เจ็ดละ สิบคนก่อนเนี่ย
ครับ อ่าสิบคนไหม
ทำไมมันได้น้อยอย่างวะ เหมือนคนอื่นเขาได้กันเยอะๆนะเว้ย
อ่าไปรับตรง manager เอกพี่
อ๋อ รับแล้วมั้ง
พี่รับแล้วเหรอมันต้องได้เดี๋ยวพี่เวลเท่าไหร่
โอ้โห แปดสิบ
เอ้ยไม่ต้องรับตรง manager พี่ไปกด manager ยัง
รับ manager มาแล้วเนี่ย ได้แค่นี้จริงๆ
manager ตรงไหนที่เป็นขั้นๆนะนะ ตรง quest อะนะ
เออ ลง quest เลย รับตรง quest เลย
เอาเหรอ
อืม
ไม่ได้น้อยจังแปดสิบ
อืม ไม่รู้ดิ ได้เงินมาเยอะเหมือนกันอะ
เอาสายต้องเวลเก้าสิบมั้งถึงจะได้ไอที่เขาได้เปิดได้เอ็กไอเยอะ
ขอให้ได้เอสเซียงครับถูกดี
โด
<laughs> โอ้โห
ตัวที่สาม
เออ
โคตรยาก
สมพรปากครับ <laughs> เอสเซียง โอ้ ท็อปอะไรเนี่ย ต่อไปท็อปไหนดีเนี่ย นี่เหรอ มันก็ด็อกบาร์อยู่แล้วนี่หว่า มีใครแพงกว่าด็อกบาร์ไหม
เออไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้น
ไม่มีแล้วอ่ะ
ปีแล้วแหละพี่
โอ้โห เออ ขายตอนนี้เราเราต้องตุนเอาไว้ใช่ไหม
ตุนไว้พี่ได้ปลายปีได้กำไร
เออ ขายตรงปลายปีเนี่ยแหละ เจ๋งแล้ว
น่าน่าจะขับขึ้นมาสองล้านได้
อันนี้ มันไม่มีโครงไม่มี quest ให้เลยว่ะ เปิด ปั๊บ โอ้โห ไอ้นี่ชื่ออะไรนะ
โอบามิยัง
โอ้
เอ้า
มันมีอะไรอยู่วะเนี่ย มีท็อปพวกนี้ด้วยเหรอ
นั่นแหละมีนั่นแหละ
โอ้
ใช่แล้วครับ
โอ้โห แม่งตัวห่วยๆทั้งนั้นเลยวะ
<laughs> หวยขั้นเทพ
โอ้โห วิลเลียม เมสซี่ โอ้โห
เฮ้ย
เอ้ย อันนี้เลยเหรอ ใช่เปล่าวะ
ตัว เอ็ก ไอ มา เอ็ก ไอ มา
เปิดไปดิรออะไร ตอนนี้ต้อง ขายแพงสุดวะ โรนัลโดใช่ไหม เฮ้ย
เอาให้เกินแสนเดี๋ยวพี่อย่าไปหาโรนัลโดเลย
<laughs> ฟาเบกัสว่ะ
ให้มันแต่หลักแสนก่อน
โอ้โห เอโต้ มึงมาผิดปีตลอดเลยอ่ะ
เงามันเลยสัตว์
โอ้โห กูแบบ อืม ตุนมาเปิดตอนช่วงนี้
สามตัวแสนพี่ยังดี
โอ้โห อ่ะ อันนี้
นั่นแหละทีเด็ดทีเด็ด top สาม
ท็อปสามนี่ เบสคะปีสุ่ม
สาม top สาม
เอ็กไอ ป่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเอาด้วยโอเค
ครับปี top สาม
มันต้องมาแล้วสุริต
โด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 ดับเบิล เหยียนมาเลย
โอ้โห ต่อไปก็ โอ้โห พักบาครับ
เย็ดเคป๊อกมา
แม่ ถือว่าแบบ
เอาเรื่อง
คุ้มคุ้มอยู่
บวกห้าบวกห้าเลยพี่
หืม อะไรบวกห้าวะ เฮ้ย แล้วไม่
ซื้อมาบวกห้าเลย
กูไม่ได้อะไรเลยวะเนี่ย เออ ได้แค่นี้จริง เนี่ย top สิบอะเด็กในร้านแม่งได้
นั่นแหละ
นี่ว่าดิมาเรีย เอ็กไอ
ทำไมเวลแปดสิบได้น้อยจัง
เออ แต่ได้เงินเยอะว่ะ top แปด
พี่ต้องปั๊มปั๊มเวลให้แปดสิบเก้าสิบ
มันจะได้อีกป่ะ
อันนี้ปี ถ้าเวลเก้าสิบไอตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นสิบสี่ W พี่
ไอ้ยา
top สิบ แต่การ์ดเนี้ยแหละที่เขาได้ เอ็ก ไอ กันเยอะๆอ่าแต่ของพี่เป็นปีศูนย์แปด
อ๋อ อันนี้พี่ พี่มีสิทธิ์ลุ้นไหม มีอยู่แล้วมั้ง
มีสิทธิ์ลุ้นไหมอ่ามีสิทธิ์ลุ้นอยู่แล้ว
จัดเลย หนึ่งใบ โอ้โห ลูนี่
นั่นไง
ทำไมไม่มา เอ็ก ไอ ไว้ห่าเอ้ย
โลดมาเลยนะ
โอ้โห ลูนี่ยังไง
เฮ้ยเย้เครู้นี่ เอ็ก ไอ ไม่
ลูนี่ครับลูนี่
โอ้เรียกก็มา
เอ็กไอ ครับ โอ้โห
โคตรโกง
เป็นไงฮะ นี่
โอ้สั่งได้เลยเนี่ย
ตอนแรกกับลูนี่นะ เมื่อกี้บอกเอสเซียงเอสเซียงมาจริง
โอ้ยเคมาแบบ
เห็นไหมนี่ลูนี่
ผมดกมาเลย
แบบ เอ้ย แบบอยาก
เย้
อยากได้สลาตันน่ะ แคปก่อนได้ไหมเนี่ย แม่งแคปไม่ได้ด้วย
เอ้ยอยากได้แต่ละตันนะศูนย์เจ็ดศูนย์แปดไป
โอ้โห สลาตันแบบมัดจุกไง เอ็ก ไอ มันจะมัดไง เออ
จุกมันจุก
มันไม่ได้หรอกมั้ง โอ้โห วิดิก
โอ้ยดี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 เอ็กไอเรียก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 
เอาวิดิกเอ็กไอแล้วกันเออ แบบว่าอยากได้อะนะ
มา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 ก็โกงแล้วพี่
โอ้โห ดอกบา
โอ้ดอกไม้ไอดอกไม้ไอเรียกเรียก
ใบท้ายแล้วไอ้ห่า เอ้ย แม่งไม่คุ้มเลยอะ จังหวะนี้เจ๊ง
เออ
เจ๊งอย่างเดียวอะ แจกนะ โอ้โห อุตส่าห์เล่นหนึ่งเวลแปดสิบ มึงแจกแค่นี้เหรอวะ เอาดีๆดีกว่าใบเดียว
โอ้ย รู้นี่มาก็พอแล้วแหม
อืม เอาทำไมลูนี่ เปิดแล้วใบท้าย โอ้โห เมสซี่ครับ จบเลยชีวิต
เย้เค
ได้ตัวเดียวฮะดี
รู้นี่ เอ็กไอ
โอเค
ขายขาย
ขายเลยเหรอ ขายดีเหรอ คือไม่ต้องใช้ว่างั้น
ไม่รู้ไม่เคยใช้พี่
อ๋อ
โอ้
แต่เขาใช้ตำนงตำนานกันหมดแล้วนะ
ดวงดีขึ้น
เฮ้ย ไม่มีอะไรขึ้นเลย ได้แค่นี้จริงอ่ะ
ขายซิวิลเบก
มีเงินแค่สองร้อยเจ็ดสิบล้านเอง เออ
เควสไปรับมาแล้วเลย
รับมาหมดแล้วเนี่ย manager
โอ้โห
ไหนวะ เอาให้มีชื่อด้วย
กากมาก
ไม่มีแล้วเนี่ย เนี่ย quest สำเร็จ
ไม่มีแล้ว
หมด
นั่นนะ
อ่ะ แล้วก็ต้อง
ไว้ เวลเก้าสิบค่อยมาอัดคลิปใหม่พี่
<laughs> ต้องบอกนะ Yunglo Channel วันนี้ก็เปิดการ์ด Engine ใหม่นะครับ ได้ลูนี่ เอ็ก ไอ มาหนึ่งตัวนะครับ นอกนั้นก็ ห่วยขั้นเทพครับ แล้วล่ะ
<laughs> คุ้มแล้วพี่คุ้มแล้ว
<laughs> คุ้มแล้วเหรอ
ใครพี่บอกว่า
เออ
X X X I มาจะโกนหัวไหมฮะ
โอ้โห โกนโกนหนวดยังง่ายกว่า โอเคครับวันนี้
<laughs>
Yunglo Channel แล้วก็น้อง น้องเบสอ่าครับ
เบสครับผม
ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่อี
ครับ
พี หน้า สวัสดีครับ